ป๊อปประตูของทางแฮงโอเวอร์ที่เหนียวใช้ได้ครับ
ปั๊บจินนะนะ
โอ้โหแล้วนี่ครับเป็นประตูขึ้นนำของทางแฮงโอเวอร์ครับ แม่ยิงได้สวยมากทาโร่นะครับลูกแรก หลังจากนั้นเนี่ยก็มาเป็นชุดครับนี่ฮะวันนี้เนี่ยไซมอนเนี่ยต้องเซฟอุตลุดเลยนะครับผู้รักษาประตูของทางสารแน
ครับ
ดาจิมครับมีโอกาสยิงจังหวะนี้ก็ถากเสาออกไปครับมา ผู้ชมกว่า 30,000 กว่าคนที่นั่งอยู่ข้างหลังนี่เฮเลยครับ
เหรอ
เรามาดูครับประตูที่ 2 ของทาง
แฮงโอเวอร์
แฮงโอเวอร์นะครับ
ก็เป็นน้องต่อที่เราได้บอกไปครับ
น้องต่อนะจากน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ แล้วดูลูกนี้ครับข้ามหลอกสวยมากครับประตูที่ 3 ของแฮงโอเวอร์ครับ
ต้องชมคุณเต้ด้วยนะคุณเต้เนี่ยเป็นคนข้ามหลอกให้ถือว่าโอ้โหทักษะนี่ยอดเยี่ยมเลยครับ
ครับ แล้วไปดูสุดยอดลูกยิงครับของพี่ชายผมเองครับพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
ละ
หรือว่าแท่งชาบี้
เออ
เรียกเขาว่าศักดิ์สิทธิ์เอนันเดสก็ได้
ละ
แต่สุดท้ายครับโดนลูกที่ 4 ครับ
ครับ
โอ้พี่แท่งยิงไล่มา 1-3 สุดท้ายมาโดนอีกลูกหนึ่งครับสารแน นะฮะน้องน็อตครับเป็นคนยิงปิดท้ายแล้วดูจังหวะนี้ก็น่าได้ครับโอ้โหคุณเวฟสาลินเอาเป็นพี่เวฟนี่เนี่ยพี่มอสปฏิภาณปัทวีการมาถึงสนามเรียกว่ามาก่อนเวลาวันนี้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงเป็นกัปตันทีมด้วย
นอนน้อยไงนอนน้อยนอนดึกนี่แหละ
อ๋อนอนน้อยอ๋อเพราะว่า
อ๋อ
นี่ไฮไลท์
อ๋อนี่พูดถึงไฮไลท์หน่อยนะ
ดูไฮไลท์ครับ เนี่ยจังหวะนี้
เอานี่
นี่เป็นลูกแรกเลย
ลูกแรกเลยนี่ไฮไลท์
โอ้โห แต่ต้องดูครับประตูสุดสวยของพี่มอส
ตีเสมอ โหลูกนี้สวย
ปึ๊บโอ้โห
อ๋อไม่ใช่
นี่
นี่คุณเอวิล
นี่เป็นเอวิลยิง
ไฮไลท์
เดี๋ยวต้องถามกิกนิดนึง
จังหวะนี้รู้สึกว่าจะยิงไกลกันอย่างเดียวนะครับที่เข้าเนี่ยครับ
ใช่
เออใช่ฮะ
เดี๋ยวถาม
เนี่ยครับ
เจาะไม่เข้า
กิกหน่อย
ครับ
สตาร์ไรเดอร์นี่ซ้อมต้องบอกว่าซ้อมกันหนักไหมเพราะว่าดูจากทีมเวิร์กแล้วดีมากนะ
คือ ก่อนก่อนแข่งเนี่ยก็มีการซ้อมกันอยู่แล้ว
ครับ
อ่าฮะ
คือนอกจากที่ยังไม่มีการจัดซูเปอร์สตาร์ League ขึ้นมาเนี่ยพวกผมก็เล่นกันอยู่ทุกวันพุธอยู่
อืม อ๋อ
ครับ
แล้วครับ
แล้วนี่เกรซไปไหนเนี่ยเกรซคู่ขา
ครับ
เกรซเขาไปอังกฤษครับไปดู
เก่งเนี่ย
อ๋
อ๋อโอ
บอลไปดูแมน้ยู
อโอ้โหนี่คนบ้าบอลจริงๆ
ฮะ
โอ้โหกิก
เนี่ยกิกจังหวะโดยเพราะจังหวะที่
จังหวะนี้
สุดยอดจริงนะ
ตะลุยเข้าไปยิงเนี่ยสุดยอดเลย กิกนี่ตอนสมัยเป็นนักเรียนนี่เล่นถามว่าเป็นตัวโรงเรียนหรือเปล่า
เล่นเล่นฟุตบอลที่วัดสุทธิวรารามครับแล้วก็เป็น
อ๋อ
อ๋อ
นักฟุตบอลมหาวิทยาลัย
โอ้
อ๋
วิทยาลัยอีแบค
อ๋อ
อไม่น่าละเบสิ
ฮะ
ถือว่าสุดยอดเลย
กหรือทักษะถึงได้เรียกว่าสุดยอดเลยนี่ถ้าไม่เอาดีทางด้านการเป็นดารานักแสดงนี่ก็ ผมว่าระดับนี้เล่นฟุตบอลอาชีพได้นะ
โอ้โห
โอ้เล่นได้นะเล่นได้นะทักษะดีมากเลยพี่ปราบเมื่อไหร่จะโกนหนวดนะ
ฝีเท้าดีฝีเท้าดีนะฮะ ก็ไปไอ้นี่ไปยุ่งกับเขาอีกอะ
ครับครับ
นี่ถ้าโกนี่กลมกลืนพวกผมเลยนะพี่ปราบ
เอ อนี่ฮะดูที่จังหวะที่กิกก็ใจกว้างเห็นไหมโอ้โหพี่แจ๊บเป็นไงพี่แจ๊บ
แจ๊บแจ๊บแจ๊บนะฮะ
เป็นไง
อย่าให้พูดเลยครับ
เหรอ
เจอทุกคืนเลยครับดึกๆอะฮะ
เออ ครับพี่แจ๊บนะ
ที่ไหน
<laughs> โอ้อย่าให้พูดที่เลยครับพี่บอสครับ
โอ้โห
มันจะไม่งามครับพี่
พี่มอสจะลงรายละเอียดอะไรครับพี่
<laughs>
เดี๋ยวจะออกไปเจอพี่แจ๊บไม่ได้เจ้าเปล่าแต่ดูเดี๋ยว
ผมชอบเบอร์23มากเลยโอ้โห
โอ้ดูดีมากนะพี่นะคนนั้นดูดีนะ
23 นี่แบบ โอ้โหนั่น
โอ้โห
ก๊อฟนี่ถือแบบเป็น
สุดยอดเลย
เป็นอะไรอ่ะ playmaker ทีมผมเลยนะ
นัดก่อนที่เขายกให้กับเพื่อนมงอ่ะโอ้โหผมว่าลูก set piece จังหวะนั้นนี่คือคิดกันได้ยังไงผมว่ามันคือ sense บอลดีมากนะครับ
นี่เป็นประตูของพี่มอส
ผมพี่มอสครับผมถามตรงๆว่า
นี่มีปิ้น
จังหวะนี้พี่ ครับกับกอซิล่านี่กอซิล่า
ครับผม
FC อังรัมบอย น่าเสียดายนะ
นี่คุณบอลฟูนี่ก็ลงสนามมาเอ้า
เอาจนได้ครับ
จนได้ครับหมายเลข22นะฮะ คุณปาล์มครับปวรายิ่งวิริยะครับ
ใจว่าปาล์มจะยิงหรือเปล่าระยะมันพอจะยิงได้แต่ว่าตักเล่นลูกสูตรแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยครับสูตรนี้สวยด้วย เดียวครับแต่ต้องใส่ไปสักพัก
อ๋อครับ เหรอ
ครับโอ้จังหวะนี้ได้ไปโอ้โหขึ้นเกมมาสวยมากโอ้แต่เล่นกระเป๋ากันอยู่คุณหนึ่งครับหนึ่งชาวบ้านเขาใช้งั้นแต่ว่ายังเก็บบอลได้ปาล์มตั้งป้อมยิงโอ้ย
โอ้โห
เข้ามาครับ ไม่เข้าชนคานปาล์มนี่ก็ไปเข้าเหลี่ยมในโอ้เข้าครับผู้ตัดสินให้ครับ
ของ Happy Condo นะครับ รัชดาซอย18ครับเอาลูกนี้ยิงไกลแล้วซ้ำเข้าไปเรียบร้อยครับ4-1ครับ
เอเชีย
ยังไม่จบอีกแล้วเนี่ย
ยังครับ เขาเคยเรียกว่า ลองไปนั่งสายการบินอื่นแล้วผิดผีครับเนี่ยครับ นี่ครับด้วยคุณงามความดีที่เขา
โอ้โหพี่โดง
ทำให้เขาได้ประตูชีวิตเขา ต้องตื่นตั้งแต่ตี 5
ตื่นมาทำไมครับ
มาเข้าห้องน้ำแล้วไปนอนต่อเอาแล้วครับ
เอา
โอ้เผลอแป๊บเดียว
โอ้คุณแฮ
แฮ กคลาสครับอีปัจจะแลไฮไฮ
ก โอ้ยหายด้วย
โอเค นี่ไงนี่ไงไฮไฮไฮเฮ
นี่
ไฮไฮเรียบร้อยครับ ประตูที่
เจอแฮกแคลชเข้าไปครับไฮ
แฮกโมโหขยี้ไปโอ้โห
เงียบอีกแล้วโอ้โห
แต่เอาจนได้ครับลูกที่9นี่มัน
เดียว
เดียวครับนี่มันแข่งกันยิงกับทาง เนี่ยของเขาเนี่ยของดีๆทั้งนั้นอะ
ล่ะ
มีบัตรฟรีไหมโอ้ยแล้วจังหวะนี้ครับเอาละสิมาได้ลูกที่3เอาจังหวะนี้หลุดเข้ามา1ยิงเอาสิไล่มาเป็น 5-9เอาแล้ว
เอา เอา เฮ้ย เอาละฮะ
เอาแล้ว โอ้คุณหนึ่งครับเอาแล้วครับ
โอ้คุณหนึ่งครับคุณหนึ่งโอ้โห
โอ้ยผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปก่อนมาเป็นนั้นว่ากอซิล่าก็ชนะอารามบอยอย่างสุดมันครับ 9-5ดูครับโอ้โหกอง
ครับ